สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติมโรบัคราคาถูก ผมขอแนะนำ
ก๋วยเตี๋ยว
ช็อปเติมง่าย เติมไว ทันใจแน่นอน ดูดิเพื่อนนาฬิกาแหลกเป็นแหลกเหลวเป็นขี้เลยนะครับ เอาแล้วครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็มาทดสอบสังคมกับ XC นะครับผม ก็ให้ FC นะครับ แปลงร่างเป็นเกมมาเทอร์แล้วก็ลุมยิงผมนะ เอาจนกว่าผมจะตายนะผม จริงๆก็เข้าเซิร์ฟกันมา ก็เกือบ10 คนนะ แต่ไม่รู้ไปอยู่ไหนกันนะครับ มายิงผมมาอยู่กัน4 คนนะครับผม นะฮะ ถ้ายังไม่ตายเนี่ยผมก็จะให้เขาแปลงร่างเป็นตัวอื่นนะ เอาตัวที่ แรงกว่านี้ก็ได้ครับ ลองเปลี่ยนตัวที่แรงกว่านี้ดูนะครับผม เอ้ยแปลงร่างกันเฮ้ยนี่ดูนะครับเอา อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งห่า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 ง เฮ้ย ห่าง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  โอ้โห โอ้เละเละนะครับเละ เอาดูนะเพื่อนๆดูนะครับดูนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดีเอาดีเอาดี เอาดีนะครับเพื่อนๆฮิมากาซอ2ตัวกำลังรุมกระทืบผมอยู่นะครับ เอาดีเอาดีเอา นะครับผมเอาตีไปตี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 นะครับ เขาก็ใช้หลักสูตร <laughs> หลักสูตรเกรียนนะผมนะฮะ ยังไงไม่เป็นไรเลย ไม่ตายด้วยนะครับแถม skill bug อีกต่างหากอู้โดนนะผมโดนแล้วผมโดนรัวๆเลยโอ้ย อุ้ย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 ลดอยู่นะลดอยู่นะ เอาลดอยู่ลดอยู่นะครับผมเลือดหมื่นแต่ก็ลดไป500นะครับ เฮ้ยเอาวะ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 มาวะ รัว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 จัดรัวจัดรัวจัด นี่ตัวเดียวเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาเลือดผมลดแล้วเลือดผมลดแล้วเอา เฮ้ยแล้วเวบิกไม่เป็นไรเลยเหรอเวบิกเลือดเท่าไหร่อ่ะ เฮ้ยงงอ่ะงงอ่ะเวบิกเลือดเท่าไหร่วะน่ะทำไมผมเลือดลดรัวๆเลยอ่ะ เฮ้ย 3,000 แล้วว่ะ 3,000 แล้วว่ะ เอา นะครับลดได้เยอะอยู่นะลดได้เยอะนะเอาจริงๆถึงขั้นตายได้เลยนะเพื่อนๆโอเคนะครับแค่ถ้าแบบฮิมังกาซอตัวเดียวนะ เอาจริงถ้าเลือดแสนนี่ก็คือเอาผมไม่ลงแล้วนะครับผม ตายตายตายอยู่ตายอยู่ตาย โอเคท่านี้ถึงตายครับโอ้โหกูบินบินเฮ้ยบินบินบินหนีไม่ทัน แตก เอาค้างเอาฮัลโหลเพื่อน อย่าค้างดิ กำลังจะบอกว่าท่านี้ถึงตายเอ้า ฮัลโหลเกม เอาค้างเอาเพื่อนๆนะครับผมโอเคนะครับผมคลิปนี้มีมาเท่านี้นะครับ <laughs> ค้างจัดเลยว่ะ เอาเละเละโอ้โหเกมโคตรดีอ่ะเพื่อน นะครับผมน่าจะ up scale เป็น100,000เลือดซะหน่อย ดูสิเพื่อนๆเกมดีมากเลยไหมครับเปิดพัดลมแม่งเลยพายุเข้า <laughs> โอเคคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้แหละ <laughs> ไม่มีอะไรเลย คือมาทดสอบเลือดนะครับผมจริงๆเอาฮิมังกาซอมาทำบั๊กนี้ใส่ผมทีตัวเดียวก็ถือว่าโกงเลยนะครับ นะครับผมเพื่อนๆแต่จริงๆอ่ะที่ผมคิดไว้ในภาพในหัวคือมันควรจะมีแบบ FC ลายล้อมผมใช่ไหมรอบผมมา8คนแต่ทีเนี้ยด้วย skill ด้วยการที่ผมไม่สามารถคุมเพื่อนๆได้หมดทุกคนนะครับ คือผมอยากจริงๆผมก็ควรบอกให้ละเอียดนะว่าแบบแปลงเป็น Swarm Fire เนาะแล้วก็อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะนาฬิกาเอาไปทิกดูเพื่อนๆดู เพื่อนๆดู ผมแคปไปเลยแล้วกันนะอ่ะ นะครับดูดิเพื่อนนาฬิกาแหลกเป็นแหลกเหลวเป็นขี้เลยนะครับ โอ้โห นาฬิกาแบบชิ้นส่วนแบบแหลกเละเป็นโจ๊กเป็นขี้เป็นแบบเป็นทุกอย่างที่จะเละได้นะครับก็ค้างนะเพื่อนๆตายนะครับโดนฮิมังกาซอฆ่า แตก นะครับเน็ตหลุดเพื่อนๆเน็ตหลุด โอ้ถึงก็เน็ตหลุดเลยเหรอโอเคนะผมรุนแรงมากนะครับฮิมังกาซอโดนฮิมังกาซอกระทืบนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้จ้ะไม่มีอะไรจ้ะแต่คลิปต่อไปก็จะเป็นเลือด100,000นะครับผมแต่ผมจะทำให้มันอลังการกว่านี้นะ โอ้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 เอาเอาโอ้เละเละเละเอาเละเละอ่ะโอเคนะผมคลิปนี้ประมาณนี้เลยจ้าไปแล้วจ้า